Ford Ranger 2.2 XL Plus Open Cab High Rider นะครับ ปี 2018 คันนี้ราคาเพียงแค่ 428,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ใช้งานมาเพียงแค่ 67,000 กิโลเมตรนะครับ ใครที่หารถสวยราคาถูกชอบใจ Ford คันนี้ไม่ควรพลาดครับ มาตรฐานเดิมของเรานะครับ ก็คือเรามีบริษัท Good Inspection นะครับ จากทหารไทยธนชาตินะครับ ที่เข้ามาตรวจสอบรถให้เรานะครับ ว่าโครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100%นะครับผมหากว่าใครสนใจอะไรยังไง เดี๋ยวผมพามาชมด้วยกันครับ คันนี้มาด้วยสีเทาสวยเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถสีเดิมนะฮะไม่มีการทำสีเลยนะครับ มาดูด้วยกันครับ มาด้วยไฟหน้าโฉมใหม่แบบใหม่นะครับโปรเจคเตอร์นะครับ แบบใหม่เลยทีเดียวนะฮะ นะรูปทรงสวยนะครับ กระจังหน้านะครับ สีเทานะครับ ตัดดำนะฮะเท่ดูดีมากๆนะครับ รถเดิมๆฮะ ไฟหน้าสวยมากๆนะครับ รูปทรงสวยมากๆนะครับ มาด้วยเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ให้การประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ว่าแรงม้าดีนะฮะ นี่ มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ ตรงนี้ผมเก็บรอยให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ต้องบอกว่ารถมาเดิมๆสวยๆนะครับ แล้วก็สดๆด้วยนะครับ ก็เลย <coughs> อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ เราเก็บงานให้ทีหลังนะครับ แต่ให้ลูกค้าได้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ นี่นะฮะ เหมือนตัวเนี้ยไฟท้ายแตกเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของแท้ให้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนของเทียมให้นะ นี่เปลี่ยนเป็นของแท้ให้เลยนะครับ ซื้อไปใช้งานสบายใจได้เลยนะครับ <coughs> สีเดิมนะ สีเดิม เน้นอีกทีว่าสีเดิมๆนะครับคันนี้ สีเดิมโรงงานนะครับ ร้านเราพยายามไม่ทำสีนะครับ เพราะว่าอยากให้สีเดิมโรงงานนะครับ เพื่อที่ลูกค้าจะใช้งานยาวๆนะครับ แล้วก็มาด้วยยางใหม่4เส้นนะครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ นี่ลูกค้าใช้งานไปยาวๆเลยนะครับ ยางใหม่4เส้นนะฮะ มาดู จุดต่างๆนะครับ <coughs> ปี 2018 นะครับ รถโหกี่ปีเอง ไม่กี่ปีนะนี่ปี 2000 เท่าไหร่ นะฮะ21 นะฮะ3ปีนะครับ <coughs> 67,000 กิโลเมตรนะถือว่าใช้งานน้อยสุดๆนะครับ นี่ ทุกอย่างเดิมครับ รับประกันได้เลยครับน็อตไม่มีขยับนะฮะ ทุกอย่างเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ <coughs> หายห่วงครับซื้อรถใหม่ๆอย่างนี้ไปนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมนะฮะ กระบะ liner ก็สวยนะครับ กระบะ liner ก็ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ มา ไปดูข้างในกันบ้างนะครับ Open Cab ก็ใช้งานสะดวกสบายนั่งสบายนะครับ นี่ Open Cab Open Cab <coughs> นี่ กระบะ Open Cab นะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ มาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับ คอนโซลหน้าสวยเลยนะครับ พวงมาลัยสวยนะฮะ หน้าจอหน้าปัดอะไรต่างๆนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ เบาะผ้าสีดำนะครับข้างหลังเนี่ยเป็นหุ้มหนังสีดำนะครับผม เพดานต่างๆนะครับสวยสะอาดนะครับ มีการเจิมบ้างนะครับ <coughs> เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะ เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ หมุดต่างๆนะครับเดิมมากๆนะฮะ นี่ ไว้ใจเราได้เลยนะครับเราเปิดมาเกือบ40 ปีแล้วครับ นะซื้อรถไปไม่เคยมีปัญหานะครับ นี่ บันไดข้างนะฮะ ต่างนะครับใช้งานยาวๆครับ ท่านผู้ชมครับ ซื้อกับผมนะฮะไม่มีฟันลูกค้าแน่นอนนะครับมีแต่ให้นะครับ ให้หมดนะครับบางทีนะฮะคอมมิชชั่นไม่เหลือนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้ด้วยกัน นะฮะ สวยนะครับสวยนะครับพวงมาลัยนะครับสวยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ <laughs> พวงมาลัยไม่มีริ้วรอยนะครับ นี่มากุญแจครบเลยนะครับ2ชุดนะครับคันนี้ไม่ต้องไปทำเพิ่มอะไรเพิ่มตกแต่งเพิ่มอะไรเลยนะครับ นี่ สวยๆเดิมๆครับกับ Ford Ranger นะครับ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าใช้นะครับคนที่แบบซื้อไปเน้นใช้งานไม่ใช่เน้นไปขายในอนาคตนะครับได้ลดราคาถูกนะครับ แล้วก็สภาพดีมากๆแล้วก็ปีใหม่ๆด้วยนะครับ <coughs> นี่ โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดูครับผม
ถนน
เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทแล้วเปิดแอร์หน่อยนะครับร้อน <laughs> นะครับมาด้วยนะครับหน้าจอนะครับทรงมัดไอทรงมาด้าว่ะไม่ใช่นะฮะทรงฟอร์ดนะครับมาด้วยแบบทรงสปอร์ตสวยเลยทีเดียวเห็นไหมฮะ ผมว่าฟอร์ดเนี่ยม่านวัดเนี่ยสวยที่สุดแล้วนะครับ 67,888 กิโลเมตรนะครับผมนะบอกนะครับความเร็วต่างๆเป็นแบบดิจิตอลเลยนะครับผมนะน้ำมันต่างๆนะครับตรงนี้นะสวยนะฮะสวยมากๆนะครับผมว่านะครับแล้วก็สามารถปรับกระจกนะครับ ขึ้นลงสูงต่ำได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมรุ่นนี้พับกระจกยังไม่ได้นะเป็น XL พัดนะครับนะต้องพวกรุ่น XLT ขึ้นไปนะครับถึงจะปรับกระจกพับได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่สำคัญอะไรหรอกครับพวกนี้นะ <laughs> โอเคนะฮะตรงนี้มาด้วยนะครับเครื่องเล่นนะครับวิทยุ FM AM นะครับมีอะไรบ้างเนาะไปเปิดดูกันนะ
เพราะต่อเนื่องอยู่เป็นเพื่อนคุณครับที่นี่
เบาเสียงหน่อยนะครับ
90
ดูนะนี่ USB Bluetooth Line In นะครับผมนี่ ก็สามารถเลือกเลยนะครับ FM AM มีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็นี่เลยช่องตรงๆพวกนี้นะครับ แล้วก็ phone ด้วยนะ นี่สามารถพูดคุยได้ด้วยนะครับ นี่ก็เมนูต่างๆ ตรงนี้นะครับผม Airbag 2ลูกนะครับ ฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเรามีเก๊ะไว้เก็บของต่างๆด้วยนะครับผมแอร์นะครับเป็นระบบ manual นะครับโอ้ว่าเราไม่เย็นฮะเป็นระบบ manual นะครับหมุนมือเอานะครับ ตรงนี้มีที่วางของด้วย มี outlet power outlet นะครับ2อันเลยนะ 12 โวลต์นะครับ 10 แอมป์นะครับ นะครับแล้วตรงนี้มีที่วางของอีกนะครับ เกียร์นะครับเป็นแบบเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับผมเกียร์ R นะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ตบซ้ายสุดนะครับ เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ รุ่นใหม่เนาะ <coughs> นี่ ตรงนี้มีที่วางแก้วนะครับ2แก้วเลยนะครับสองที่นะครับ มีเก๊ะเก็บของตรงนี้ นะครับเบาะก็สวยเลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากับเบาะหนังนะครับ แตกต่างกันที่ความร้อนนะครับ เบาะหนังเก็บความร้อนนะครับ แต่ว่าสวยนะครับเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนแต่ก็งามเหมือนกันนะครับ ผมนะนี่ก็สามารถเลือกได้นะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราข้างในก็สวยขนาดนี้แล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมก็ยินดีบริการนะครับทำสัญญาถึงที่แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ใกล้ๆเราก็มีรถสไลด์ส่งนะครับ อยู่ไกลๆก็มีเทรลเลอร์ส่งให้นะครับอ่ะฟังเสียงเครื่องนะ เครื่องยนต์เดิมครับ ไม่มีการซ่อมแซมแน่นอนนะครับ ผม น็อตเดิมนะครับ ไม่มีขยับจริงๆนะคันนี้นะครับ ฟอร์ดกับมิตซูเนี่ยผมขายไปหลายคันแล้วนะครับ ลูกค้าแบบได้รถสวยราคาถูกปีใหม่ๆชอบชื่นชอบมากนะฮะโดยเฉพาะลูกค้าโซน ชลบุรีนะครับ ชอบเป็นพิเศษเลยนะครับผมนะ คันนี้นะครับ เป็น ไม่มีการซ่อมเลยนะครับเนี่ยดู mark โรงงานต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ดีเลยนะครับผมนะ อย่างตัวค้ำก็เป็นแบบตัวค้ำสปริงนะครับ หากว่า ท่านผู้ชมนะครับสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมเซลโยนะครับ 0614744451 หรือ add ไลน์มาคุยกันที่ RZ444 นะครับผมกับ Ford Ranger นะครับ Open Cab 2.2 XL Plus High Rider ปี 2018 นะครับ ราคาเพียงแค่ 428,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมขับฟรี 90 วันครับ แล้วก็โปรโมชั่น 0% นานถึง 12 เดือน หรือเอาดอกเบี้ยถูกสุดๆคือ 2.79% เท่านั้นเองนะครับผม บริการทำสัญญาแล้วก็ส่งรถฟรีถึงที่นะครับผมก็ 50 กิโลเมตรนะครับหรือถ้าไกลๆหน่อยก็ผมมีงบอยู่ 3,000 นะครับผมนอกนั้นก็ช่วยผมนิดนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ผมที่ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ